สวัสดีค่ะ วันนี้มีบ้านที่น่ารักมาก น่าสนใจมาก บ้านนี้นะคะ มี 6 เอเคอร์ ทุกอย่างใหม่หมด อันนี้ห้องครัว custom made cabinet นะคะ ห้องครัวมองทะลุ ห้องทานข้าว ยังไม่หมด Fireplace ขอนำเสนอแผ่นทะแดน และก็ยังไม่หมดค่ะ <laughs> มาดูสระว่ายน้ำก่อน เสร็จแล้วคนไม่ care for สระว่ายน้ำทำไงคะ เรามีสระปลาดุกค่ะ <laughs> อยู่ในที่ของเรา 6 เอเคอร์ สระปลาดุก และอะไรคะ คอนโดเลี้ยงไก่ค่ะ <laughs> น่ารักไหม มีสวนผักด้วยค่ะ สวนผักแบบซีเรียสเลย น่ารักจริงๆเลย มี gazebo ดูสระว่ายน้ำ แล้วคือเนี่ยนั่นคือสวนผักค่ะ ดูไก่สิคะ ไก่ค่ะ ขอนำเสนอไก่ อยากอยู่ไหม มีไข่สดๆกินเอง คือบ้านนี้นะคะ 6 เอเคอร์เนี่ย เราสามารถเจ้าของเขาโฆษณาไว้นะ เขาบอกว่าเราสามารถที่จะมีเลี้ยงม้าก็ได้ค่ะ แล้วก็ข้างตรงนี้เขาเป็นทำที่เรียบร้อยมากใช่ไหมคะ เสร็จแล้วข้างซ้ายของเราเนี่ยนะคะ เดี๋ยวพอใกล้นั่นไงไก่ เห็นไก่ปะคะ <laughs> เดี๋ยวพอเราใกล้จะจบจากวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู คือว่ามันมีเวิร์กช็อปอันหนึ่งค่ะ เวิร์กช็อปใหญ่มากเลย สามารถทำเป็น garage ทำเป็นที่ซ่อมรถได้ ceiling สูง 10 ฟุตนะคะ บ้านหลังนี้อยู่ Manassas, Virginia ค่ะ อยู่ไกลจากเมืองหน่อยนะคะ เดินเข้ามาในบ้านก็จะเป็น pantry เพราะว่า ตรงกันข้ามตรงนี้ก็เป็นครัวใช่ไหมคะ ต่อไปก็จะเป็นข้างขวาอันนี้จริงๆแล้วเป็นห้องนอนได้นะคะ แต่ก็เป็นออฟฟิศตอนนี้ แล้วก็นี่ก็เป็นอีกห้องนอน ห้องนอนอันนี้ก็ มองเห็นสระว่ายน้ำ มองเห็นที่ คือที่ของบ้านเนี้ยมันน่ารักมากเลยก็คือว่าที่มัน เลเวลใช่ไหมคะ แล้วก็ต่ำลงไปเนี่ยก็เป็นที่ที่ ปลูกผัก ใช่ไหมคะ ห้องน้ำ renovate เรียบร้อย ห้องนอน1 2อันนี้ห้องที่3ห้องที่3ก็ยังเห็น ห้องที่3ก็ยังเห็น สระว่ายน้ำอยู่นะคะ แล้วก็ห้องนอนสุดท้ายนี่เป็น จริงๆแล้วมันเป็น2ห้อง แต่ห้องนอนนี้เนี่ยเขาเอาไว้เก็บเสื้อผ้า Master bedroom Master bedroom อันนี้ก็มี walk-in closet กับห้องน้ำอยู่ที่นี่นะคะ walk-in closet กับห้องน้ำ จะพาไปดู sunroom อันนี้ก็เป็นฝั่งของห้องนอนของบ้านนี้ใช่ไหมคะ แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่ง entertain ค่ะ เป็นฝั่งที่ จะเป็น sunroom นะคะ sunroom ก็จะเห็นที่ของบ้านนี้ แล้วก็มองข้างขวาก็จะเห็นสระว่ายน้ำใช่ไหมคะ มีที่นั่งเล่นเยอะมากเลยนะบ้านนี้ คือมีที่gazebo มีที่ติดกับสระว่ายน้ำ แล้วก็มี sunroom sunroom ก็จะออกจาก ห้องทานข้าว living room แบบ casual เมื่อกี้ใช่ไหมคะ คือห้องทานข้าวบ้านนี้เขามีสองห้อง อันนี้ก็เป็นคล้ายๆ formal dining room นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆ breakfast nook นะคะ เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็น casual dining room bay window เสร็จแล้วก็จะเป็น sunroom น่ารักมากเลย sunroom มาดูไก่เร็วค่ะ โอ้ยมันน่ารักไหมไก่ ไก่นี่สวยนะ กุ๊ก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  ดูกรงไก่ โอ้ยมาแล้ว นี่แปลว่าเจ้าของเขาให้อาหารมันนะ พอเห็นเปิดประตูปั๊บมาเลย เป็น sunroom ที่น่ารักไหม ท่านสามารถเลี้ยงไก่ได้ <laughs> น่ารักจังเลย โอ้ยมากันใหญ่แล้วนั่นโถไม่มี <laughs> โอ้ sorry ลูก โอ้ sunroom เสร็จแล้วก็จะเป็น ห้องน้ำ half bath เผื่อแขกมาทานข้าวกับเราใช่ไหมคะ จะได้ไม่ต้องไปใช้ ส่วนของห้องนั้น แล้วก็เป็น laundry room จากนั้นก็จะเป็น garage garage บ้านนี้จอดได้คันเดียว เพราะว่าเขามีไอ้ workshop ซึ่งมันเป็น garage ได้นะคะ workshop ใหญ่มากเลยค่ะ นี่นะคะ อยากให้ดู ที่เขาเนี่ย ที่เขาสวยมากเลยเห็นไหม นี่นะคะ 6 เอเคอร์ ขับรถเวลาเราขับรถเข้าบ้านเนี่ย มันจะเป็นเหมือนแบบ เข้ามาแล้วก็ drop คน off แล้วก็ ออกไปได้ แล้วเข้าไปตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเวิร์กช็อปที่บอกนะคะ นี่มองจากข้างบนเนี่ยนะคะ จะเห็นนี่สระว่ายน้ำ นี่สระปลาดุก โอ้ยน่ารักมีสะพานเดินไปด้วยนะ อยากไปตกปลาก็ได้ ห้องพวกนี้เราเห็นหมดแล้ว น่ารักมากเลยบ้านนี้ จบแล้ว บ้าน 5 ห้องนอน Manassas, Virginia ค่ะ ถ้าสนใจติดต่อพี่นกได้นะคะ 240-423-3045 ค่ะ ตอนนี้ราคาตั้งอยู่ที่ 799,000 ค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้คือเวิร์กช็อปที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะคะ เวิร์กช็อปอันนี้ ข้างหน้าเป็นที่เปิดประตูแบบเหมือน garage นะคะ แล้วก็ติดกับที่ของเรา แล้วก็ทางนู้นก็เป็นสระปลาดุกค่ะ เวิร์กช็อปใหญ่มากเลย จอดรถได้คิดว่าน่าจะ 5-6 คัน